สวัสดีครับ อยู่กับผมเองไอเทมใน Minecraft วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ไม่ใช่หนึ่งร้อยวันนะครับ วันปกติของผมเอง แล้ววันนี้ผมก็เริ่มด้วยโหมด hard ครับผม โอเค ในโหมด hard นี้ก็มีอะไรบ้างนะ โอเคอย่างแรกก็ตัดไม้ ใครๆก็รู้ ตัดไม้แบบว่า basic ครับ เริ่มต้นเริ่มต้น
ไม้ตัดไม้
ต่อจากนั้นผมก็ลงมาขุดเหมือง ใช่ ผมขุดเหมืองด้วย ไม่ขุดเหมืองหรอกผมยังก็ไม่ได้ต้นเกมครับ โอเค แล้วก็ขุดหินครับ ว้าว การขุดหินนี่คือสิ่งที่ผมชอบเลย แล้วก็มาคาบของ เนี่ย ขวานคู่ใจของผมเอง ว้าว โอเค ผมขุดตัวคาบไปแล้วก็ตัดไม้ต่อครับ อืม วิธีการตัดไม้ของผมมันยากเย็นเสนเขียนจริงๆเลยครับผม โอ้โห ตัดแต่ละทีนี่ยากจริง ยากจริง อืม ก็ตัดไม่ได้เลย โอเค ผมมันตัดหลายต้นแล้วครับ อืม โอเค ในวันแรกผมไม่อยากตายครับ ไม่อยากอยู่ในตอนกลางคืนผมต้องฆ่าไก่ตัวที่หนึ่งผ่านไป ตัวที่สองผ่านไป ตัวที่สามก็ตามมาอีกครับ โอเค วันนี้ผมได้เตียงละ โอเค หลังจากนั้นผมก็ไม่รออะไรครับ ครับเตียงอย่างไว โอเค ได้เตียงละ คืนนี้กูหรือรอแล้วมันโดนผีกินตับละ โอเคลูกก็ขุดดินครับ เคลียร์พื้นที่ว่าจะสร้างบ้านแถวนี้แหละ นี่ครับ ผมสร้างบ้านอยู่ริม เออ อะไรวะ ไม่รู้ โอเค ต่อจากนี้ผมก็เคลียร์พื้นที่ไปครับ ไม่มีอะไรมาก วันแรกก็เบสิกครับ ไม่มีอะไร โอเคหลังจากที่ผมขุดมาแล้วล้านกว่าปี ไม่ใช่ ผมก็ได้โอ้โหสร้างอันนี้ได้ดินเยอะมาก แล้วก็เอาดินมาปูพื้นที่ โอเคตอนนี้ก็ตอน จะเย็นเอานอนไม่ได้ช่วยละ เอ้ยนอนไม่ได้เอ้ยนอนไม่ได้ชิบหายผีมากินตับกันนี่ เอ้ยเฮียยีตัวนี้ไม่มีน้ำผีพายมากินนี่ เอ้ยเอ้ยเออโอเคนอนได้ละโอเคคืนนี้ผมรอด โอเคตื่นเช้ามาผมก็ อันนี้ขุดดินมาต่อเอาต่อพอปีติอะไรวะเนี่ย อืมแล้วผมก็ตัดไม้ ตัดไม้แล้วก็ตัดไม้ครับ ใช่ผมตัดไม้นานมากว้าว ทำไมผมก็ต้องมาเกิดในไบโอมนี้เนี่ยว้าว โอเคตอนนี้ผมก็ตัดไม้ต้นอื่นด้วย อืม เนี่ย ในหนึ่งวันผมตัดไม้ครับ ให้ได้เยอะครับตอนนี้ ไม่รู้จะทำอะไรครับ โอเคแล้วผมก็มาลงถ้ำครับ อันนี้ผมก็ขุดหินมาแล้วนะครับแต่เอาเอ้ยบ้านกูหาย โอเคตอนนี้ผมหาทางกลับบ้านเจอละ นั่นไงตามบ้านผมอย่าใช้ โอเคหลังจากที่ผมกลับบ้านมาผมก็ได้มาขุดดินครับ ดูนะครับผมจะทำอะไร เนี่ยขุดดินเนี่ย นี่ครับ นี่คือสิ่งที่ผมทำมานานครับ ขุดดินทำไร่ทำนาครับ ใช่นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการอันนั้นผมปลูกอ้อยไว้ด้วยครับไม่ใช่อ้อยไม้ไผ่ โอเคผมจะ ไปไหนวะโอเคมาหาหญ้าเนี่ย หาข้าวมาหาข้าวมาปลูกเพิ่ม ใช่หาข้าวมาปลูก โอเคตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วผมก็จะกดนอนละเอาเกิดก็ไม่ได้นอนไม่ได้เหมือนเมื่อวานเลยเอาสวยละ แต่มืดครั้งนี้มืดมากนอนไม่ได้ ครั้งนี้อือ มืดจัดแล้วครับผมต้องรีบนอนละ โอเคพระเจ้าโอเคผมนอนได้แล้ว โอเคตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งครับ อืมผ่านมาสามวันละรวดเร็วนวดละครเราเรื่องผมก็มาทำฟาร์มต่อครับ โอเคอันนี้ผมมีหญ้าเมื่อวานครับ มาปลูกข้าวได้ โอเคอันนี้ผมก็เสกมันครับ ไม่ใช่หยอกหยอกครับผมไม่ได้เสก โอเคต่อไปผมก็อัพ คา pickaxe มาขุดหินต่อครับ ผมก็ต้องหาเหมืองโอเคตอนนี้ผมหาเหมืองเจอละ เหมืองอยู่ที่ผมขุดประจำเลยตรงนี้ ขุดขุดขุดเลยครับจังหวะนี้ โอเคตอนนี้ผมก็ขุดได้แบบว่าอุโมงค์สวยงามมากเลย ว้าวผมออกทางนี้แหละ ทางนี้เอ้ยอะไรวะ โอเคผมเจออะไรมุกแปลกๆผมจะเอ้ยอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไอ้เชี่ยเชี่ยแล้ว โอเคครับหลังจากที่ผมรอดมาจากเหตุการณ์เมื่อกี้ ผมก็ยังโอเคอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวกลับบ้านมาผมว่าผมจะสร้างบ้านครับ สร้างบ้านตั้งแต่ อี พี แรก โหตอนนี้ก็โอ้โหฝนตกครับ ฝนตกอีกแล้วสภาพร้านตด โอเคผมตอนนี้ผมสร้างบ้านได้เยอะมากเลย เอาหินหมดอ๋อยังมีหินอีก โอเคครับผมรอดไปครับ ตอนนี้ผมก็มีดินครับหลังจากที่ผมใช้หินหมดแล้วในการสร้างบ้าน โอเคผมก็วางอ๋อดินสร้างบ้านแทนก็แล้วกัน ประประหยัดงบประมาณครับผม อืมแล้วตอนนี้ท้องฟ้าก็ไม่ค่อยเต็มใจเลยนั่น เอาอีกแล้วผมต้องรีบนอนแล้วโอเคตื่นมาอีกวันหนึ่งวันนี้สดใสจัดเลย ผมต้องมาสร้างบ้านต่อครับ อี พี แรกผมเคลียร์พื้นที่สร้างบ้านเยอะมาก ใช่ครับ อี พี แรกสำหรับการสร้างของผมสำคัญมาก แล้ววันนี้ผมก็มาได้มาสร้างหลังคาแล้วครับ ว้าว สร้างนิดเดียว โอเคครับผมก็มาขับพวกว่าจะเอาจริงละขุดดินแถวบ้านเองครับ ขุดดินเด็กอายุสิบปี ครับตอนนี้ผมขุดได้เยอะมากว่า ขุดแถวบ้านเองเลย บ้านผมจะเป็นภูเขาหัวเมงแล้วครับโอเคผมก็มาขุด แล้วก็วางไว้ที่บ้านเอง เป็นคนดีจริงเลยทำทำเพื่อเลย โอเคครับบ้านเพื่อความสวยงามต้องทำครับ โอเคตอนนี้ผมก็ อยู่กำลังตอบ ที่เออหลังคาตัวเองครับ ว่าอันนี้คือหลังคาผมครับมันยังกวงอยู่ ตอนนี้ก็กวงนี่ว่ะแต่แปลกๆด้วย โอเคครับตอนนี้ผมก็ มาจะมาครับอะไรวะหรือลืมโอเคเพราะผมออกไปคิดแบบแป๊บนึงคิดแป๊บเดียวทำไมผม ทำไมผมกลับบ้านช้าน่ะคิดทีออกนอกบ้านโอเคตอนนี้ผมต้องนอนละ เออไอ้เชี่ยนอนไม่ได้อีกแล้วไฟก็ไม่มี มันมามาแน่ครั้งนี้เออโอเคครับผมรอไปอีกหนึ่งวัน โอเคตอนนี้ก็ครับ อันนี้ครับผมว่าผมจะทำกระจกครับ อืมใช่กระจก เดี๋ยวนี้ผมต้องมีถ่านก่อนครับ โอเคครับตอนนี้ผมต้องครับถ่านก่อนเพราะว่าบ้านผมไม่ได้ไม่มีทั้งไฟไม่มีทั้งกระจก มีซอมบี้เข้าบ้านผมได้แน่นอน โอเคครับผมว่าครั้งนี้ผมจะไปขุดดินอีกครับมาทำหลังคาเสร็จ เอาเอ้ยเจอหญ้าของดีเลย โอเคครับตอนนี้ผมก็มาตกแต่งหลังคาเพิ่ม อืมต่อเออหนึ่งสองสามบล็อกเออ ต่อผิดอีกแล้วโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ต่อหลังคาจนได้เยอะละ ผมก็หาทางลงทางนี้แหละเออ ลงง่ายดีโอเคครับตอนนี้ผมก็เผากระจกนะครับ อ่ะ กระจกผมก็วางไปแล้วผมก็มาขุดดินต่อครับไม่ใช่ขุดดินพรวนดินเขามาปลูกหญ้า แล้วก็มาขุด อันนี้ครับไม้ไผ่ไม่ใช่ไม้ไผ่อะไรวะ อะไรไม่รู้ครับผมก็มาปลูกต่อโอเค แล้วตอนนี้ก็ อืมบ้านสวย สวยกว่าบ้านแมงมุมอีกด้วยครับ อือหือ บ้านนี้อลังการจริงๆเลย เอ๊ะฐานมันใหญ่จังวะ ฮะ เฮ้ยว่าไม่มีอะไรผิดปกติเอาเมื่อกี้ปกติของแม่ครับ โอเคครับ อันนี้ก็ ฮะ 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 เออ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมั้ง เออ โอเค นั่นจะปกติดี เดี๋ยวมุกก็วางครบสี่ด้าน สว่างจ้าเลย จ้าจ้าเลยเดี๋ยวนี้ โอ้โห บ้านผมก็สว่างแล้วครับนี่ ปักตัววิธีอันหนึ่งก็แล้วกัน โอ้ แค่นี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้ว โอเคครับผม ตอนนี้ผมว่าผมสร้างบันไดขึ้นไปข้างบนเลยครับ อืม อันนี้ผมกำลังจะคราฟบันไดมา แต่ว่าผมใช้ไม้เยอะมากเลยนะครับ อันนี้ครับ สติ๊กมาครับบันไดไม่ โอ้โห หมดตัวแล้วก็ โอเคผมนี้ผมคิดว่าบันไดแบบนี้มันสวยมากเลยครับ เพราะว่าผมสร้างบันไดแบบสไตล์ของผม โดยการต่อแบบนี้ครับ บันไดที่แท้จริงครับต้องไม่ต่อกันแบบนี้ครับ ดูนี่ครับ ดูนี่เขาจะทำกันยังไงครับ นี่ครับบันไดแบบที่ผมทำเนี่ยบันไดของแท้ครับ อืม อันนี้ขุดมา ในคืนนี้ผมก็ขึ้นข้างบนได้แล้วครับ อืม ได้ใช้ได้จริงนะครับ ใช้ได้จริง เออ บอกเลยใช้ได้จริง โอเคครับ นี่เป็นทั้งหมดของ Minecraft เวอร์ชันผมครับ เพราะว่า เออ คืนนี้นะครับ ก็ไปแล้วครับ
Huh? Huh?
ให้อยู่ภายในใจเป็นเหมือน